มาต่อกันที่ทางด้านโครงการนักผจญภัยทางน้ำสำหรับเด็กๆด้อยโอกาสเพื่อป้องกันเด็กจมน้ำค่ะ ที่สวนน้ำแฟนตาเซียลากูนเดอะมอลล์โคราช มูลนิธิพุทธธรรม 31 นครราชสีมา ร่วมกับเดอะมอลล์โคราชและผู้ใหญ่ใจดี ให้การสนับสนุนโครงการนักผจญภัยทางน้ำป้องกันเด็กจมน้ำประจำปี 2568 ซึ่งจัดเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันแล้ว โดยมีทางด้านนายปรีชาลิ้มอั่วผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการบริษัทเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัดพร้อมด้วยนายพิสิทธิ์พงศิริสุภกุลรองประธานมูลนิธิพุทธธรรม 31 นครราชสีมา นางสาวปณิสราจันรัตน์ครูข้างถนน เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำจากมูลนิธิพุทธธรรม 31 นครราชสีมา และน้องๆเยาวชนจากชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลนครราชสีมากว่า 50 คนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมในโครงการนี้ ซึ่งหลังจากในปีที่ผ่านมานั้น ทางเทศบาลได้ร่วมมือกับมูลนิธิพุทธธรรม 31 นครราชสีมาจัดโครงการนักผจญภัยทางน้ำป้องกันเด็กจมน้ำซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากผู้ปกครองนำบุตรหลานเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงเด็กด้อยโอกาสในพื้นที่ความรับผิดชอบของเทศบาลนครราชสีมาที่เข้าร่วมในโครงการนี้เด็กๆจะได้รับความรู้ติดตัวไปเพื่อการเอาตัวรอดเมื่อต้องเจอกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด โดยทางด้านเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธธรรม 31 นครราชสีมา ก็ได้ส่งชุดประดาน้ำที่มีความสามารถพิเศษมามอบประสบการณ์ดีๆให้กับน้องๆ เริ่มต้นจากขั้นตอนการช่วยเหลือผู้ป่วยที่กำลังจะหยุดหายใจ หรือหัวใจกำลังจะหยุดเต้นให้กลับมาหายใจได้อีกครั้ง รวมไปถึงเมื่อพบเจอกับเหตุการณ์มีผู้ที่ตกน้ำต้องให้ความช่วยเหลืออย่างไร ถึงจะเกิดความปลอดภัยทั้งผู้ช่วยและผู้ได้รับความช่วยเหลือ ซึ่งสถานการณ์การเกิดเหตุเด็กจมน้ำเสียชีวิตในแต่ละปีพบว่ามีเป็นจำนวนมาก ซึ่งโครงการนี้นอกจากจะให้ความรู้กับเด็กๆและผู้ปกครองแล้ว ยังเป็นการลดการเสียชีวิตจากเหตุการณ์จมน้ำได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
จริงๆแล้วกิจกรรมการช่วยเหลือ ตั้งแต่การเรียนว่ายน้ำจากเด็กที่ไม่เป็นเลย จนกระทั่งเป็นและช่วยตัวเองได้ นะครับซึ่งเราก็เน้นที่จะให้เด็กๆทุกคนนะครับที่อยู่ในเมืองก็ดีอยู่ต่างอำเภอก็ดีให้มาใช้สวนน้ำเดอะมอลล์ให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็การช่วยเหลือตัวเองได้จะทำให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจแล้วก็มีความสุขมากขึ้น นอกจากช่วยตัวเองได้แล้วเนี่ยวันนี้ทางทีมงานก็ได้มีโอกาสมาสอนเรื่องวิธีการช่วยเหลือผู้อื่นที่ประสบภัยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ น่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะตอนนี้เราก็จะมีข่าวว่าหลายคนนั้นมีอุบัติเหตุฉุกเฉิน หรือว่าเส้นเลือดตีบว่างั้นเถอะนะฮะหรือว่าเป็นอุบัติเหตุก็สามารถช่วยเหลือได้ การทำสิ่งเหล่านี้จะต้องฝึก ไม่สามารถเรียนทฤษฎีได้ เพราะวันนี้ดีใจครับที่ได้มีโอกาส ทำให้โครงการนี้มีความเข้าใจมากขึ้นทั้งช่วยเหลือตัวเองได้และช่วยคนอื่นได้ครับ ตลอดไปครับถือว่าสิ่งที่เกิดประโยชน์และสถานที่แห่งนี้เป็นของพวกเราทุกคนครับ นอกจากว่าเราจะมีการสอนนะครับให้กับนักเรียนที่ยังไม่เคยว่ายน้ำเลยหรือว่ายน้ำไม่เป็นเลย ให้เป็นส่วนการที่จะพัฒนาให้ว่ายเก่งขึ้น หรือว่าเป็นนักกีฬาเนี่ยก็มาเรียนต่อได้ ก็มีเจ้าหน้าที่มีคุณครูสอนว่ายน้ำต่อได้ เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนเริ่มต้นคือช่วยตัวเองได้ว่ายน้ำเป็น คุณพ่อแม่จะได้มีความสุขครับ
ซึ่งทางด้านเดอะมอลล์โคราชก็ได้อำนวยความสะดวกในเรื่องของสถานที่ในการจัดโครงการนี้ รวมไปถึงงบประมาณส่วนหนึ่งก็มาจากความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจดีในโคราช ที่ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้ให้เกิดขึ้น และจะมีการจัดโครงการดีๆแบบนี้อีกแน่นอนค่ะ